進め。どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれ。
เอาละครับก็กลับสวัสดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Moodeng Fruit นะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำดาบ Kamado Tanjiro นะฮะเป็นดาบที่เรียวยาวสีดำแบบนี้เลยนะฮะมาดูกันว่าทำยังไงใครที่มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดไลค์คลิปนี้ไม่เกินแน่นอนนะฮะบอกเลยว่าวันก่อนที่กดไลค์ไปปุ๊บนะครับเจอตังค์สิบบาทไม่อยากจะโม้ฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนทำกันดีกว่าแต่ก่อนจะรับชมนะมีโค้ดมาแจกด้วยนะก็คือโค้ดทันจิโร่นะครับก่อนให้เราเนี่ยจอยกลุ่มแล้วก็ทำการใส่โค้ดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ไปปุ๊บ เหมือนจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งก็รีบใส่นะก่อนที่จะหมดอายุนะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านรับเติม Robux ขอแนะนำร้านนี้เลย Salad Bux ร้านรับเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass rate ห้าบริการส่งของไวปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันดีกว่านะครับก็ Kamado Tanjiro เนี่ย เอ พี ซี เนี่ยจะอยู่เกาะแรกตรงนี้เลยนะฮะสิ่งที่เราต้องตามหาเลยก็คือ orb water แล้วก็ blade แล้วก็ sun blade แล้วก็ orb ไฟแล้วก็ orb blue เงินตามนี้นะครับผมนะก็จะได้ทันจิโร่มาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันดีกว่า orb water แล้วก็ blade แล้วก็ตามด้วย orb ไฟนะครับนะก็ซึ่งหาได้จากเกาะอีเวนต์นะครับนี่ ตรงนี้นะฮะข้างเกาะแรกเนี่ยจะเป็นเกาะอีเวนต์นะให้คุณผู้ชมเนี่ยเดินทางไปนะครับนี่ซึ่งกิจกรรมซิกเบต้าตอนนี้ได้หมดไปแล้วนะซึ่งแบบว่าให้เราเนี่ยมาหาทันจิโร่แทนนะครับนี่ อ่าจะมี orb water หนึ่งเปอร์เซ็นต์ orb ไฟ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ blade ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามอย่างนี้ได้จากการตีทันจิโร่นะครับอ่าตีไปเลยจนกว่ามันจะ drop นะครับพอ drop เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการแบบว่าไปหา orb blue ต่อเลย orb blue เนี่ยก็จะ drop อยู่หน้าเกาะแรกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปหาคุณผู้ชมแล้วกันนะครับนี่ฮะก็ให้เราเนี่ยมาที่เกาะแรกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปข้างหน้าเกาะแรกตรงนี้นะฮะก็จะมีแบบว่าตัวที่ drop orb blue นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ใกล้เกาะทหารเรือนะครับพอเรามาถึงแล้วนะครับนะให้เรามาที่บริเวณมุมนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราตีตัวนี้นะครับผมตัวสีขาวนี่ผมสีขาวแล้วก็จากนั้นเนี่ย orb blue โอกาสอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ได้จากการตีพวกนี้ต่อมาก็จะเป็นชิ้นนี้แหละครับ sun blade นะครับ sun blade ก็ให้เราเนี่ยกลับมาที่เกาะแรกนะครับนะแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการมาตรงนี้นะครับ พอเรามาถึงแล้วนะครับเราก็จะเจอ sun blade นะครับนะปักอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะโอกาสจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ทำการกดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เลยนะฮะอ่ากดไปเรื่อยๆจนกว่าจะ drop นะครับ sun blade โอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พอเรามี orb blue นะครับเราก็ตามด้วย orb ไฟแล้วก็ตามด้วย orb water แล้วก็ตามด้วย blade แล้วก็ตามด้วย sun blade นะครับหน้าที่สอนหาไปเมื่อกี้นี้แล้วก็สามารถซื้อที่เกาะแรกตรงนี้เลยนะฮะ อ่าเอามาซื้อได้เลยแล้วก็เตรียมตังค์เลยหนึ่งร้อยล้าน money นะครับเราก็ตามด้วย หนึ่งแสน เค นะครับ หนึ่งแสน เค เพชรนะครับแล้วก็พอมีปุ๊บซื้อได้เลยทันทีนะครับเพียงแค่นี้ครับทันจิโร่ก็อยู่ในกระเป๋าเรานะครับอ่าซึ่งมาดูกันว่าระดับอะไรนะฮะทันจิโร่นะครับจะอยู่ในระดับ เอส เอส นะครับผมมาดูกันว่าจะมี skill อะไรบ้างนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะขอเกริ่นนำหน่อยแล้วกันนะครับขอเกริ่นนำหน่อยแล้วกันนะครับนี่ฮะก็คือแบบว่าเจ้าของไอดีนะครับคิงนะครับเอ้ยตัวนี้สินะครับนี่ เอฟ เอช จี นะครับขอบคุณน้องพีไลมากเลยที่แบบว่าให้พี่ยืมรีวิวนะครับอ่าน้องคนนี้ทักมาให้พี่ยืมรีวิวที่จริงมีคนทักมาเยอะมากเลยแต่ว่า ได้รหัสคนนี้ก่อนเนาะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่าว่าดาบ Tanjiro เนี่ยมันจะเท่ขนาดไหนนะผู้ชมนะฮะผมก็จำท่าทางมาแล้วแต่ว่าบางท่าเนี่ยอาจจะเรียกไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะฮะการฟัน นี่การฟันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่คือท่าฟันนะครับ ฟันแบบเชื่องช้านะนี่ฟันแบบเชื่องช้า skill แรกเลยนะก็คือดาบพาวาลีนะครับนี่ อ่าใช่ไหมใช่ไหมดาบพาวาลีนะครับนี่ฮะเออเป็นการแบบว่าโจมตีแบบเป็นคลื่นน้ำเนาะแล้วก็โจมตีไปข้างหน้าแบบนี้นะฮะ skill สองกังหังน้ำนี่กระบวนท่าที่สองกังหังน้ำนะครับนี่ฮะเป็นไง จับไหม skill สามเลยฮะก็คือท่านี้ครับ เป็นการพุ่งครับนี่ท่านี้เรียกว่าอะไรเนี่ยท่านี้น่าจะเป็นแบบว่าเออ เป็นการใช้แบบเป็นการพุ่งอ่ะแต่ว่าชื่อท่าอะไรไม่รู้เนาะเออกระแสน้ำไล่ลำใช่ไหม <laughs> นะก็เรียกมั่วไปเรื่อยนะครับโอ้โหแต่ว่า damage น่าจะแรงน่าดูนะครับต่อไปท่าสี่นะท่านี้ก็แบบว่าเป็นคลื่นน้ำนะครับ นี่ นี่ไปคลื่นน้ำตกนะครับเขาเรียกว่าท่าอะไรไม่รู้ครับก็แบบว่าเรียกไปมั่วๆนะครับหยาดแห่งน้ำตานะครับนี่ อ่าหยาดแห่งความเมตตาใช่ไหมมั่วไปนะครับนี่ฮะเอ่อท่านี้ท่าสอง ท่าสองเป็นการพุ่งนะครับพุ่งด้วยความรวดเร็วนะฮะส่วนท่าแรกนะครับนี่กระบวนท่าที่หนึ่งดาบพาวาลีนะครับแล้วก็ทุบนะครับผม skill สองครับกังหังน้ำนะครับเออไว้ท่านี้แม่งเท่นะแต่มันยังไม่มีปานไฟนะครับอ่าหรือว่าปานตะวันนะครับผมนี่ฮะ น้องคนนี้ก็ได้แอบดูนะครับนี่เป็นรหัสรองของเจ้าของไอดีนะครับนี่ฮะมาแอบดูตรงนี้นะฮะ <laughs> ไม่ต้องแอบแล้วนะครับผมมามาดู damage กันดีกว่าการฟันฟันทีเดียวนะครับ damage เลยก็ดับซีกสามแสนกว่าดาบซีกหน้าซีกเบต้าน่าจะสองแสนนะฮะเออนี่คือแบบว่าถ้าฟันท่าแรก หรือตอนนั้นเนี่ยอาจจะรีเวลไม่ตันก็เลยแบบว่าสองแสนนี่ท่าฟันนะครับนี่ skill แรกเลยดาบพาวาลี มันจะโจมตีไปเรื่อยๆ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 นะครับผมแล้วก็ damage โอ้โหอย่างแรงนะฮะ skill สอง นี่กังหังน้ำนะครับ skill สาม พุ่งนะครับนี่ท่านี้ชื่อท่าอะไรไม่รู้ฮะแล้วก็ต่อไป skill สี่นะครับ skill สี่ นี่ อ่าไอ้นี่มัน skill สามนี่หว่ากดผิดนะครับนี่ skill สี่ ฮึบฮับฮึบฮับแล้วก็ทุ่ม ด้วยน้ำตกนะครับเป็นท่าน้ำตกนะครับผมนี่ฮะ skill ไม่อลังการมากแต่บอกเลยว่ามันมีความหมายมากนะคุณผู้ชมอนาคตเอาอาจจะมาสู้กันก็ได้นะครับเอออาจจะเอาดาบเนี่ยมาสู้กันอะไรแบบนี้เนาะนี่ อ่าเอ้ย skill มันก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำดูซิว่ามันจะเกลือขนาดไหนนะดาบนี้น่าจะทำง่ายน่าดูนี่ หมุนเลยนะกังหังน้ำนะครับนี่ท่าพุ่งนี่ โอเคก็จะมีทั้งหมดสี่ skill นะครับก็บอกเลยว่า skill เนี่ยอาจจะดูไม่เวอร์วังนะครับอนาคตอาจจะมีทันจิโร่ วี สอง นะฮะแบบว่าใช้ระบำสุริยันได้อะไรประมาณนี้ครับแต่ตอนนี้ยังใช้ระบำสุริยันไม่ได้นะฮะตอนนี้ก็จะมีทันจิโร่โยริจิแล้วก็ตามด้วยเรนโกคุนะครับออฟไฟหาได้แล้วนะเรนโกคุยกเกาะอีเวนต์นะก็ไปไปทำได้แล้วก็ตามด้วยโคคุชิโบใช่ไหม ไม่รู้ว่าโคคุชิโบเนี่ยมีหรือเปล่านะครับก็ลองไปทำได้นะครับเพราะอนาคตเนี่ยอาจจะเอาดาบพวกดาบพิฆาตอสูรมาสู้กับอสูรอะไรประมาณนี้นะผมได้เสนอแอดมินไปเยอะเลยนะครับ ว่าเอาให้เอาพวกเสาหลักมาด้วยนะครับ อย่างเช่นปานหินผานะครับโอ้โหตัวนี้น่ามามากเลยปานหินผานะครับแล้วก็ตามด้วยเทนเกนอ่าเทนเกนนี่อาจจะมาเนี่ยเซนสึกับ แล้วน้องจะแอบทำไมเนี่ย <laughs> นะอ๋อ รับนี่ไปซะอ่าปานวาพาดาบพาวาลีนี่เรียบร้อยดาบพาวาลีโหทีเดียววูบนะฮะทีเดียววูบเลยนะครับผมแม่ อนาคตอาจจะได้สู้กับอากาสะนะครับเอออากาสะผมอยากให้มีตัวนี้ว่ะกิยูแต่คงจะเหมือน Tanjiro เนาะ <laughs> นะเออเพราะว่ามันเป็นแบบสำนักเดียวกันนะครับกิยูเนี่ยนะครับเออเสาหลัก introvert นะครับเออแต่ว่า เสาหลักวายุเออตัวนี้อยากให้มามากเลยมันน่าจะเท่น่าดูนะครับอ่าซึ่งอันนี้ก็เป็นทันจิโร่ วี หนึ่ง เนาะอนาคตอาจจะมีแบบว่าทันจิโร่ วี สอง นี่ฮะ ส่วนเซนิสึคงไม่มีเลยเนาะถ้ามันมาเนาะอาจจะเป็นท่าพุ่งแล้วก็มีท่าแบบ ท่าพุ่งแบบฟึบฟับฟึบฟับนะครับเอออะไรประมาณนี้เนาะนี่ตอนนี้ก็มีทันจิโร่ก่อนนะครับ skill ไม่อลังการเพราะผมผมเสนอไปว่าไม่ต้องทำให้อลังการอลังการแล้วก็ไม่ต้องมี cutscene เพื่อที่ผู้เล่นจะได้มาสู้กันนะครับนี่ทำให้เกมเนี่ยสนุกยิ่งขึ้นแบบว่าสามารถเอาดาบมาสู้กันกันได้อะไรอย่างนี้นะครับผมนี่เป็นไง ป่ะจับไหม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำมั่งนะดูซิว่ามันจะทำยากหรือเปล่าฮ่าฮ่าหมูป่าบุกทะลวง <laughs> นะครับนี่ฮะอิโนสุเกะนะครับหมูป่าบุกทะลวงนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องมาทำดาบเทนจิโร่ก่อนนะเพราะว่าอิโนสุเกะเนี่ยยังไม่มานะครับอ่ะผมจะลองกด Sun Blade สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ต้องรีบไปตัดคลิปเดี๋ยวก็จะกดสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ มันจะได้ง่ายไหมเนี่ยนะครับเหมือนจะยังไม่ได้นะครับนี่คลิกไปคลิกมานี่ข้อความเต็มจอแล้วครับเออนะก็น่าจะทำไม่ยากเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน auto click ศูนย์วิ ศูนย์จุดหนึ่ง วิเนี่ยน่าจะแบบว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้อืมอันนี้น่าจะยังไม่ drop นะ เดี๋ยวลองไปหาอย่างอื่นดีกว่านะอย่างเช่นตรงนู้นนะครับอ่าเพราะว่าตรงนี้น่าจะยากสุดนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้คงหาไม่ทันหรอกต้องรีบไปตัดคลิปลงนะครับนี่เดี๋ยวจะลองหาตรงนี้เทน นี่ หมูป่าบุกทะลวง นี่ไอเซน วี หนึ่ง เฮ้ยได้แล้วครับนะได้เป็น Blade แทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ อย่างอื่นมัน สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมนี่ สองเปอร์เซ็นต์ นี่นี่เฮ้ยได้แต่ Blade ว่ะสงสัยจะยากอยู่นะกว่าจะได้โอ้นี่ครับได้ Orb Water มาแล้วนะครับผมอ่าได้แค่ Orb Water ว่ะนะครับยากสุดก็น่าจะเป็น Sun Orb เอ้ย Sun Blade <laughs> หมูป่าบุกทะลวงอ่าปานด้านสดนะครับนี่ปานด้านสดนี่ บุกทะลวงเข้าไปนี่เฮ้ยเหมือนหมูป่าเลยว่ะ <laughs> เหมือนเหมือนอิโนสุเกะว่ะเพียงแต่ว่าใช้ดาบเดียวแล้วก็ดาบดาบไม่เป็นแหว่งเออดาบไม่แหว่ง เออนี่ โอ้โหได้ไหม Sun Blade ยังไม่ drop นะครับน่าจะเอ้ยไม่ใช่ Sun Blade Fire Orb น่าจะ drop ยากน่าดูนะครับนี่ตรงนี้เอ้ย Fire Orb drop แล้วนะครับนี่ตอนนี้ก็ได้ Fire Orb มาแล้ว Orb Water แล้วก็ Blade ครบ อ่าจากเกาะอีเวนต์ได้ครบแล้วนะครับนี่ เรนโกคุก็ลองไปหาทำได้นะครับ Yellow Head Yellow ทรงผมใช่ไหมก็อยู่เกาะไออยู่หน้าเกาะแรกอะเกาะกลางอะแล้วก็ Blue Orb เนาะใช้ง่ายๆนะครับนี่อ่าเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าไอ้ Blue Orb มีหรือเปล่า ก็เหลือแค่ Sun Blade แล้วว่า Sun Blade นี่หายากสุด Blue Orb เหมือนจะดูก่อนนะครับดูก่อนนะครับ Blue Orb Blue Orb อ่า Blue Orb มีเป้า บูออฟไม่มีนะครับ อ่า ต้องไปหาแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนซันบิดก็น่าจะไม่มี มีแต่ซันออฟนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ก็ลองทำดูนะทันจิโร่เนี่ยคามาโดะทันจิโร่ถือว่าทำง่ายอยู่นะครับ อ่า ซึ่งอนาคตจะจะมีพวกอิโนสุเกะ เซนอิซึนะครับ หรือว่าจะเป็นคานาโอะคานาโอะเอามาไหมไม่รู้เอาชิโนบุมาดีกว่านะฮะ อาจจะมีเสาหลัก พอมีพวกนี้แล้วใช่ไหมพอมีพวกดาบเสาลงเสาหลักแล้วเนี่ย อนาคตอาจจะมีอสูรให้เราสู้นะครับ <laughs> เออ อ่า อาจจะมันแน่นอนครับ กลายเป็นเกมดาบพิฆาตอสูรไปเลยนะฮะ เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจ้า